คืออย่างนี้นะครับ สถานการณ์ณปัจจุบันมหาวิทยาลัยในประเทศไทย แล้วก็มหาวิทยาลัยในภาคเหนือมีที่นั่งที่นักศึกษาเข้าไปนั่งไม่เต็มปีนี้ น่าจะมากที่สุดตั้งแต่ตั้งมหาวิทยาลัยมา แสดงว่าอุดมศึกษาแบบเดิมอาจจะไม่ได้ตอบ demand ของผู้เรียนนะครับ อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเนี่ยถ้าเป็นหลักการของการเรียนรู้ตลอดชีวิตแล้ว วิธีการที่ตอบโจทย์จริงๆ น่าจะเป็นลักษณะของการ ผมคิดว่าถ้าจะเป็นรูปแบบหรือ how จริงๆเนี่ยมันจะมี 3 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเปลี่ยนโรงงานเป็นโรงเรียน อย่างนี้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแน่ แต่โจทย์จริงๆก็คือ AI นะฮะ ก็คือคอมพิวเตอร์มาแทนคน skill แบบนี้เราอาจจะสอนยาก โจทย์ที่ 2 ก็คือใช้ Community Integrated Learning CWIL คือ Community ผมยกตัวอย่างเช่น ระบบบริการสาธารณสุขที่ตอนนี้ผู้สูงอายุร้อยละ 29 ของเทศบาลเมืองน่านเนี่ย ระบบบริการสาธารณสุขก็จะเป็น stakeholder สำคัญ ที่จะทำให้ผู้เรียนได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่และอาจจะมีรายได้จากตรงนี้ด้วย อันนี้เรียกว่า CWIL นะครับ เรามีประสบการณ์จาก ผู้ประกอบการที่เป็นรีสอร์ท หรือร้านกาแฟที่เมื่อเขาได้พนักงานที่มีคุณภาพเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจได้ และที่สำคัญคือผู้ประกอบการมาเป็นคนสอนเนาะ สองเรื่องนี้ทำได้ทันทีนะฮะโดยไม่ต้องรอใคร อันที่ 3 คือเรื่องของการสะสมเครดิตและ portfolio ลักษณะแบบนี้เนี่ยจะต้องมีสถาบันแม่กับสถาบันแม่จับมือกันก่อน ยกตัวอย่างเช่นเรากับราชมงคลจับมือกันก่อนในระดับสถาบันแม่ จากนั้นเราเป็นวิทยาลัยลูกก็จับมือกับ campus หรือวิทยาลัยลูกอันนี้ก็จะง่าย นะครับ มี 3 อย่าง ผมมองว่าเรื่องของ sandwich course เนี่ยเป็น subset หนึ่งเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเราเอา sandwich course มาก่อนเลยเนี่ยปลายทางของ sandwich course ก็คือต้องเข้าไปเรียนในอุดมศึกษาใดอุดมศึกษาหนึ่ง ซึ่ง อย่างที่ผมบอกนะครับ เฉพาะมหาวิทยาลัยในภาคเหนือ ณวันนี้มี seat เหลือน่าจะประมาณพันที่1,000ถ้วนที่ไม่มีคนเข้าไปเต็มนะ ฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็เป็นทิศทางจริงนะครับว่า sandwich course นั้นเราไม่ได้ปฏิเสธ แต่จริงๆแล้วปลายทางจริงเขาอาจจะไม่ได้จบจากอุดมศึกษาและได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเพียงข้อเสนอแต่ผมจะวางไว้นะครับ